ฟังเสียงหัวใจ พลังแห่งจิตใจของเรานั้น น่าอัศจรรย์ เราไม่ควรมองข้ามมัน เราได้ประดิษฐ์อุปกรณ์มากมาย ที่ไม่เพียงแต่มีประโยชน์ในปัจจุบัน แต่ยังเหลือเชื่ออีกด้วย เทคโนโลยีที่ถูกคิดค้นขึ้นบนโลกของเรา มีมากกว่าในช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ แต่นั่นก็หมายถึงสิ่งรบกวนสมาธิที่ทรงพลังกว่าที่เคยมีมาเช่นกัน แม้จะมีความก้าวหน้าและการสร้างสรรค์ทั้งหมดนี้ แต่หัวใจก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ผู้คนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนัก ในช่วงเวลาอันยาวนาน เทคโนโลยีไม่สามารถแทนที่วิวัฒนาการของหัวใจเราได้ มนุษย์ใช้เวลามากมายไปกับการสร้างหุ่นยนต์ รถยนต์บิน และโครงการอวกาศ ซึ่งไม่เคยมีจุดประสงค์เพื่อพาเราไปสู่ความสูงใหม่ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมุ่งเน้นไปที่วิธีที่เราสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในรูปแบบที่มีความหมายมากขึ้น ในแง่ของความสัมพันธ์และความรัก สิ่งหนึ่งที่ฉันเชื่อว่าสำคัญกว่าที่เคย แต่ไม่ได้รับความสนใจมากพอ คือความเคารพซึ่งกันและกัน และความรักจากสภาพแวดล้อมของคุณ สิ่งนี้สามารถเห็นได้จากการมองดูอารยธรรมขั้นสูงมากมาย ตลอดประวัติศาสตร์ เช่น อียิปต์โบราณ หรือจักรวรรดิแอซแท็ก หรืออารยธรรมมายา พวกเขามีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาก แต่พวกเขามีระดับความเห็นอกเห็นใจ และความรักต่อตนเองและผู้อื่นรอบตัวต่ำมาก เมื่อคุณเปรียบเทียบอารยธรรมเหล่านี้กับอารยธรรมอื่นๆ ที่ไม่ได้มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากนัก แต่ยังคงมีระดับความเห็นอกเห็นใจ และความรักต่อตนเองและผู้อื่นในระดับสูง เช่น กรีกโบราณ หรือแม้แต่ทิเบต หรืออินเดียในยุคหลังๆ คุณจะเห็นว่าเฉพาะผู้ที่สามารถจัดแนวหัวใจของตนให้สอดคล้องกับจิตใจเท่านั้น ที่สามารถดำเนินวิวัฒนาการของตนเองต่อไปผ่านจิตสำนึก หัวใจคือสิ่งที่เชื่อมโยงเรากับผู้อื่น กับจุดมุ่งหมายของเรา และกับจักรวาล หัวใจยังเก็บข้อมูลมากมาย เกี่ยวกับโลกภายในของเรา และวิธีที่เราสามารถรักษาตัวเองได้ หัวใจเป็นศูนย์กลางของจิตสำนึกของเรา และเชื่อมโยงเรากับส่วนอื่นๆทั้งหมดของตัวเรา มันคือการเชื่อมโยงของเรากับจักรวาล ซึ่งเราได้รับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ผ่านประสาทสัมผัส ความคิดและอารมณ์ของเรา หัวใจเชื่อมโยงเรากับทุกสิ่งในโลกนี้ รวมถึงสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก มนุษย์ สัตว์ พืช และแม้แต่แร่ธาตุ ตลอดจนสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในมิติอื่นๆ ของการดำรงอยู่ เราอยู่ที่นี่เพื่อพัฒนาหัวใจก่อน จนกว่าหัวใจจะสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับความสมดุล ความสามัคคีและการไหล กุญแจสำคัญคือ การหาจุดกึ่งกลางระหว่างอารมณ์ และจิตใจของคุณ แทนที่จะควบคุมโดยทั้งสองอย่าง ในเวลาเดียวกัน ไม่ใช่แค่การกำจัดความคิด หรือความรู้สึกด้านลบเท่านั้น คุณยังต้องกำจัดนิสัยด้านลบใดๆ ที่อาจทำให้คุณเครียดในชีวิตด้วย เราไม่สามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อวิวัฒนาการของจิตสำนึกของเราได้ เราไม่สามารถใช้มันเพื่อประโยชน์ของความรักได้ เทคโนโลยีได้กลายเป็นสิ่งที่แยกออกจากเรา ดำเนินการตามวาระของตัวเอง และวาระที่เกินความเข้าใจของเรา เนื่องจากเราหมกมุ่นอยู่กับจิตใจและความคิดของเรามากเกินไป เมื่อเวลาผ่านไป เราจึงหลงทาง และขาดการเชื่อมต่อจากตัวเราเอง และผู้อื่นรอบตัวเรา เพราะเราไม่เข้าใจว่าบทบาทของเราในชีวิตคืออะไร หรือพวกเขาเข้ากับโครงร่างที่ยิ่งใหญ่ของสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ หรือแม้แต่ภายในวงจรชีวิตของแต่ละบุคคลบนโลกใบนี้ได้อย่างไร คำว่าฉันและคุณไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะมันไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ หัวใจจะเปิดเผยตัวเอง เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ เมื่อคุณยอมให้มันถูกเปิดเผย เมื่อคุณหยุดต่อสู้กับมัน และปล่อยให้ตัวเองได้รับการชี้นำจากตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ แทนที่จะถูกชี้นำ เผ่าพันธุ์มนุษย์ มีวิวัฒนาการมาหลายพันปีแล้ว แต่ณจุดหนึ่งในเวลา มีบางสิ่งเปลี่ยนไป และเผ่าพันธุ์ของเราเริ่มรู้สึกขาดการเชื่อมต่อจากมัน การขาดการเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์กับหัวใจของเราได้สร้างวิกฤตภายในตัวเรา ซึ่งเรายังคงพยายามเยียวยาอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเรามองเห็นอดีต มันอาจจะดูเหมือนปัจจุบันมาก เป็นเพราะจิตใจของเราทำซ้ำรูปแบบความคิดเดิม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราต้องเชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้ง ในระดับที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็นมา หากเราจะก้าวไปข้างหน้า ในฐานะเผ่าพันธุ์ และตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของเรา ในฐานะปัจเจกบุคคล ฉันเชื่อว่าสิ่งที่จำเป็นในตอนนี้ มากกว่าที่เคย คือความเห็นอกเห็นใจและความรัก ที่จะช่วยให้คุณเยียวยา จากบาดแผลของการสูญเสีย การสัมผัสกับหัวใจของคุณ ในช่วงเวลาสำคัญทางประวัติศาสตร์นี้ ฉันไม่ได้หมายถึงหัวใจของมนุษย์คนเดียว แต่หมายถึงหัวใจของมนุษย์โดยรวม ที่เรากำลังพัฒนา เราอยู่ที่นี่เพื่อพัฒนาหัวใจ จิตใจ และร่างกายของเราให้สอดคล้องกับศูนย์กลางที่แท้จริงของเรา ขณะที่คุณอ่านสิ่งนี้ ลองคิดดูว่าคุณอยู่ณจุดใดในชีวิตของคุณ และการกระทำของคุณสอดคล้องกับสิ่งที่หัวใจของคุณแนะนำมากน้อยเพียงใด การกระทำของคุณสนับสนุนคนที่คุณอยากเป็นหรือไม่ ถ้าไม่ให้โฟกัสใหม่ ทำการปรับเปลี่ยน และเคลื่อนไปในทิศทางที่จะสนับสนุนวิวัฒนาการของคุณ และพาคุณเข้าใกล้ การใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับหัวใจของคุณมากขึ้น ฉันเชื่ออย่างเต็มที่ว่าเราอยู่บนโลกที่สวยงามใบนี้ เพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรักและรู้แจ้งมากขึ้น ในการทำเช่นนั้น เราต้องก้าวข้ามความเป็นคู่ของดีกับชั่ว ถูกกับผิด และสว่างกับมืด เราต้องยอมรับทั้งสองด้านของชีวิต โดยตระหนักว่าพวกมันเป็นเพียงสองด้านของเหรียญเดียวกัน สองส่วนของทั้งหมด มีแสงสว่างในความมืดและมีความมืดในแสงสว่าง พวกเขามีความสำคัญเท่าเทียมกัน และมีอิทธิพลต่อการเท่าเทียมกัน เราไม่ควรกลัวด้านใดด้านหนึ่ง แต่ควรเรียนรู้ที่จะโอบกอดทั้งสองด้าน เพื่อเป็นหนทางในการพัฒนาหัวใจ จิตใจและร่างกายของเราให้สมบูรณ์ เรารักคุณมาก เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก A'HO Aurora Ray ทูตแห่งสหพันธ์กาแล็กติก Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ